เย่เย่เย่ rov ประกาศชดเชยตอนเกมบั๊ก เขาจะมอบ skin ฟรีให้เราเลือกหนึ่ง skin โดยใช้ลูกแก้วแดงแลกจะแจกวันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ แลก skin อะไรดีนะ ดูชัดๆ ประกอบการตัดสินใจ
さんのリズムに合わせて踊っちゃおう。
เราจะฝ่าวงล้อแห่งโชคชะตาไปด้วย
ใครหาร้านเติมปองอยู่บอกเลยต้อง ร้านโปรดพี่ฟูจี้พ่อมด Clever Pay
เฮ้เฮ้
บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมากกว่า สามแสน คนไปแล้วเธอ ดีดีสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย เนี่ย ใส่โค้ด F O O J Y
ฟูจี้
ได้ส่วนลดคุ้มเวอร์ เธอโปรโมชั่นอื่นๆเขาก็จัดเต็มปะพร้อมกันเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
เคลว่าเป
Clever Pay
Clever Pay เท่านั้นจ้า
ชะตาของเกาะแห่งสายหมอกอยู่ในมือของข้า ดังสายลม ริวโนอิคาริ รับไปซะ มังกรทะยาน เขี้ยวของข้ากำลังกระหาย
ขอบคุณที่ดูจนจบนะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งด้วย กราบ พี่ฟูจี้มีโค้ดมาฝาก โค้ดลุ้นปองสำหรับ ไอ ดี เก่า รูนเพชรทองสำหรับ ไอ ดี ใหม่ เอาไปใส่ตรงโค้ด Creator Bonus